นักปั้นมือทองอย่างพี่เอศุภชัยนะคะ ที่ได้ออกมาวอนแฟนๆเขาว่า อย่าฟ้องพี่อ้ำนะหลังถูกดุเรื่องการแต่งตัวค่ะ นับวันยิ่งดูดีขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับนักปั้นมือทองอย่างพี่เอศุภชัย ที่หันมาใส่ใจดูแลตัวเองด้วยการทานโปรตีนและออกกำลังกาย พร้อมขยันอวดหุ่นเพรียวบางลงโซเชียลมีเดียแบบถี่ๆเลยแหละค่ะ จนไม่ไหวให้พี่อ้ำพัชราภาต้องช่วยสแกนการแต่งตัวเลยแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดพี่เอได้เปิดใจวอนขอแฟนคลับว่าอย่าฟ้องพี่อ้ำนะในเรื่องการแต่งตัว เพราะถ้าพี่เอแต่งตัวไม่ดีพี่อ้ำจะยกหูมาดุทันที และทำให้พี่เอไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยละค่ะ วันนี้ทำแบบนี้ไม่ได้นะ เสื้อตัวนี้ไม่ได้นะทรงผมนี้ไม่ได้นะ ก็เลยอยากขอร้องแฟนๆว่าค่ะว่า อย่าไปบอกพี่อ้ำนะ ว่าพี่เอแต่งตัวยังไง ไปฟังเสียงพี่เอกันหน่อยค่ะ
ถ้าพี่เอแต่งตัวอะไรไม่ดีอะไรอย่างเนี้ยยกหูมาทันทีดุทุกอย่างก็เลยวานแฟนคลับพี่เอทุกคนนะคะถ้าพี่เอทำอะไรไม่ดีอย่าฟ้องพี่อ้ำนะคะพี่เอกราบอะค่ะเพราะพี่อ้ำยกหูทันทีพี่เอไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะจะ5 ทุ่มเที่ยงคืนถ้า FC ไปฟ้องว่าพี่อ้ำไปจัดการพี่เอหน่อยนะพี่อ้ำเธอวันนี้เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะ เสื้อตัวนี้ไม่ได้นะ ทรงผมนี้ไม่ได้นะอะไรแบบนี้ค่ะวันนี้
ก็คือผู้จัดการจำเป็นต้องวีน
น้องๆก็ ใช่ น้องๆอย่าไปบอกพี่อ้ำนะคะว่าพี่เอแต่งยังไงเดี๋ยววันนี้พี่อ้ำก็โทรมาอีกว่าเธอทำอะไรเนี่ยผมอะไรเนี่ยหน้าอะไรแกก็มีแหละค่ะติติงไงเนี่ยค่ะ ก็คุณแม่ค่ะลูกไงเนี่ยค่ะ ลูกแต่งตัวออกจากบ้านน่ะถึงสวยแค่ไหนแม่ที่บ้านก็ต้องบอกว่าลูกนิดนึงไงเนี่ยนิดนึงลูกอะไรเนี่ยนิดนึงรองเท้าไม่เรียบร้อยหรือเปล่าคอปกไม่เรียบร้อยพี่อ้ำก็คือเขารักเราอะนะคะเขาก็เลยต้องดูแลเราก็ต้องยอมให้เขาดุเพราะว่าเราก็รู้ว่าเขารักเรา
ไม่ได้นะ